การลงพื้นที่ติดตามตรวจเยี่ยมกพฐสัญจร จังหวัดนครพนม คณะที่สอง นำทีมโดยท่านประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ ท่านชลิตาอนันตรัมพร ผู้ทรงคุณวุฒิ และท่านเกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมคณะ ลงพื้นที่จุดที่หนึ่ง ณ โรงเรียนบ้านขอนขว้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง โรงเรียนขนาดเล็ก นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน โรงเรียนได้นำสื่อ ไอ ซี ที แห่งการเรียนรู้ คู่จิตตศึกษา นำ ดี แอล ที วี มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อลดภาระครู ปัญหาการขาดแคลนครู โดยเสริมด้วยกิจกรรมเบรนยิม มากระตุ้นการเรียนรู้ในทุกเช้า เสริมความเข้มแข็งด้วยการนำกิจกรรม พี แอล ซี มาใช้ในการสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ลงพื้นที่จุดที่สอง ณ โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ นักเรียนจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าสิบแปด คน จุดเด่นคือการปลูกฝังวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่น เรณูผู้ไทย การจัดการเรียนการสอนสู่ความเป็นเลิศ การเปิดห้องเรียนที่มีทางเลือกที่หลากหลาย กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยศูนย์ เอช ซี อี ซี พร้อมด้วยศักยภาพความเข้มแข็ง ครบเครื่อง ผู้นำดี ครูดี เด็กเก่ง ชุมชนเข้มแข็ง กิจกรรมที่สร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ Go Beyond เค พี ไอ ลงพื้นที่จุดที่สาม ณ โรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่งนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม โรงเรียนขนาดใหญ่ นักเรียนจำนวน ห้าร้อยเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ คน เป็นโรงเรียนในพระราชูปถัมภ์ จุดเด่นคือการปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ห้องเรียนสีเขียวที่ได้รับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ห้องเรียน iClassroom การสื่อสารแบบสองทาง ไอ ดี แอล ซึ่งเป็นโรงเรียนปลายทาง โดยมีโรงเรียนต้นทางคือโรงเรียนมุกดาหาร
ครับสวัสดีครับวันนี้ทาง ทีมงานกพฐ ชุดที่สองนะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยม สถานศึกษา สามแห่งในจังหวัดนครพนมนะครับ แห่งแรกก็จะเป็นโรงเรียนบ้านขอนขว้างแห่งที่สองก็จะเป็นโรงเรียนเรนูนครวิทยานุกูลและแห่งที่สามก็คือโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาหนึ่ง นครพนม ซึ่งในส่วนของโรงเรียนทั้งสามโรงเรียนนั้นเนี่ย ผมเองในฐานะเป็นตัวแทนเนี่ยอยากจะบอกว่า ได้มีโอกาสมาพบแล้วก็รู้สึกยินดีดีใจนะครับที่ได้เห็นความสดใส ของ ครูและก็นักเรียน ทั้งสามโรงเรียนนะและที่สำคัญ โรงเรียนทั้งทั้งสามแห่งนะครับก็เป็นโรงเรียนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องของ เอ่อการคิดเชิงวิเคราะห์แล้วก็คือเชิงวิพากษ์ผมคิดว่าโรงเรียนทุกแห่งฐานที่ดีแล้วเนี่ยถ้าหากเราเติมเต็มให้ครูอาจารย์ให้นักเรียน ได้ทบทวนบทเรียนของเรา ในการคิดเชิงวิเคราะห์เชิงวิพากษ์มากขึ้น คำถามที่ถามอยู่แล้วแทนที่จะถามเฉพาะว่าเขาคือใคร ทำอะไรมา อาจจะต้องดูในแง่ของว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นได้เขามีความสนใจอะไรคุณสมบัติก็เป็นยังไงเขามีความมุ่งมั่นตั้งใจเช่นไรเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมสรุปแล้วเนี่ยการที่จะพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนต่างๆนอกเหนือไปจาก เรื่องที่มันเป็นความซับซ้อนเนี่ยแต่ภายใต้การนำของผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการทีมงานต่างๆนั้นเนี่ยผมเองเชื่อมั่นเหลือเกินว่า โรงเรียนทุกๆแห่ง ในสังกัดสพฐ มีโอกาสอีกเยอะและก็เชื่อมั่นว่าสังคมของเรานะครับบุคลากรของเราที่จะจบการศึกษาต่อไปในอนาคตจะได้ได้รับการยกระดับ ให้มีคุณภาพทัดเทียมกับนานาชาติสิ่งที่เป็นข้อบกพร่องอยู่เดิมจะได้รับการยกระดับได้รับการแก้ไขเสริมเติมเต็มให้ดียิ่งขึ้นต่อไปก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวันนี้ที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนทั้งสามโรงเรียนจะได้รับบทเรียนได้รับข้อคิดนะครับนำไป ปรับปรุงผ่านสพฐผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับในเรื่องการศึกษานั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เพียงแค่สพฐคิดลงมือแล้วก็ทำได้สำเร็จแต่ว่าชุมชน ครูผู้ปกครองต่างๆคงต้องช่วยกันนะครับทั้งสังคมในการช่วยกันยกระดับคุณภาพของคนแล้วก็เชื่อมั่นว่าต่อไปชุมชนของเราก็จะดีขึ้นด้วยบุคลากรด้วยนักเรียนเหล่านี้แหละจะหันกลับมาช่วยทั้งประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
โรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลขอกราบขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์บัณฑิตเอื้ออาภรณ์ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอบพระคุณท่านชลิดาอนันตรัมพรกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอกราบขอบพระคุณท่านดรเกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ให้เกียรติมาติดตามนโยบายและจุดเน้นของสพฐการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสพฐทั้งสิบข้อขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะโรงเรียนพร้อมที่จะน้อมรับไปสู่การปฏิบัติและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ